สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ พบกันที่PIMDAO CHANNEL กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเช่นเคยค่ะสำหรับเจ้ารถคันนี้เลยค่ะ รถไฟฟ้า MG สี่ ค่ะ วันนี้นะคะพิมจะพามาชมเจ้า MG สี่ ซึ่งรถคันนี้พิเศษนิดนึงค่ะ แต่งเต็มสุดๆเลยเช่นกัน ถามว่าแต่งอะไรไปบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะคะ ไปเลยค่ะ
Are you ready?
สำหรับล้อแม็กชุดนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ ลายมาจากแบรนด์ GRAXY นะคะ มาพร้อมกับยาง KINTO Forza นะคะ ขนาดยาง สองสองห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ และพร้อมด้วยคาลิปเปอร์สีแดงที่ลูกค้าเป็นคนเลือกสีเองเลยค่ะ สำหรับดีไซน์สเกิร์ตทางด้านซ้ายและขวานะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยค่ะ จะเป็นสีดำและสีเทาตัดกันค่ะ สำหรับดีไซน์ด้านท้ายเจ้าชุดแต่ง LUMGA นะคะพิมขอแนะนำเลยค่ะว่าออกแบบมาได้สปอร์ตและเท่มากๆเลยค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ จะมีสีดำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีเงินแบบนี้ และมีไฟเบรกดวงที่สามด้านล่างแบบนี้มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้พิเศษมากๆเลยพิมพิมพ์แถมประตูท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้าด้วยค่ะ การใช้งานก็จะง่ายสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ พิมขออนุญาตฝากช่องทางติดต่อของพิมพ์ทั้งสามช่องทางนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าพิมจะมาพามาชมรีวิวรถคันไหนฝากติดตามPIMDAO CHANNEL ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ